เที่ยวฮัลสตัทหน้าร้อนและลงเล่นน้ำได้เนี่ย พักตรงไหนดี ออกเดินทางจากกามิช เยอรมนีไปฮัลสตัทนะคะ ออสเตรีย การเดินทางเนี่ยเจอฝนตลอด แต่ว่าที่พักก็ยังไม่มีนะ ไปลุ้นกันว่าจะได้ที่พักไหม ดูบ้านเรือนคนนะคะ ก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์อยู่ ก็จะเป็นตามแนวเขาไปอย่างเงี้ยค่ะ ที่ออสเตรียนี่ถือว่าได้เป็นเป็นแหล่งเล่นสกีเลยนะคะ แบบบริเวณใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นฮัลสตัท เซนต์วอล์ฟกัง หรือว่าแถวซุกสพลิเซ่นะคะ ก็จะเล่นสกีกันทั้งนั้น เป็นพื้นที่กว้างในการเล่นสกีค่ะ ที่เล่นสกีค่ะ สิบเจ็ดจุดห้าหนึ่ง ยังสว่างอยู่ นี่ฝนตกนะฟ้ามืด ขวามือก็จะเป็นน้ำนะคะ ซึ่งไหลมาจากภูเขา เขาสูงเชียว อีกสิบกิโลค่ะ ถึงฮัลสตัท อีกสี่กิโลถึงฮัลสตัทค่ะ นี่คือทางเข้า ซ้ายมือก็จะเป็นทะเลสาบละ แต่มองไม่เห็นนะคะ ฝนมันตกอยู่ นิดหน่อย มีแต่เมฆ มีแต่หมอก พอถึงแล้วเราก็จะต้องผ่านอุโมงค์นี้นะคะ เป็นด่านแรก โอเวอร์ทาวน์ตรงลูกศรสีแดงเนี่ยคือที่พักของเรานะคะ คุณสามารถที่จะเช่าจักรยานเนี่ยตรงโอเวอร์ทาวน์เนี่ยขี่ไปเที่ยวชมฝั่งฮัลสตัทได้ ซึ่งไม่ได้ไกลกันมากค่ะ ประมาณ สี่ กิโลค่ะ ถึงแล้วค่ะ อพาร์ตเมนต์ที่เราได้ปุบปับมาแล้วก็จองกระทันหันนะคะ เป็นอพาร์ตเมนต์ไม่รวมอาหารเช้า ไม่รวมที่จอดรถต้องไปจ่ายเอง แต่มันดีอยู่อย่างหนึ่งคือเดินหนึ่งนาทีถึงทะเลสาบลงเล่นน้ำได้ด้วย บรรยากาศนี่ไม่ได้แพ้ฝั่งฮัลสตัทเลย แล้วก็มันดีกว่าตรงที่มันลงเล่นน้ำได้ค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมให้เล่นและภูเขาล้อมรอบด้วย ห้องนอนห้องครัว ห้องรับแขกก็จะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ แนะนำว่าถ้าจะทำกินเองข้างในนี้ซื้ออุปกรณ์เครื่องปรุงมาจากข้างนอกนะคะ เพราะซุปเปอร์มาร์ทที่นี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแพงมาก วิวที่มองออกมาจากห้องพักประมาณ ห้าหกโมงเย็นนะคะ เพราะว่ามันหลังฝนตกแล้วมันจะได้เมฆแบบนี้เลยค่ะ สวยมากจริงๆ
ตอนนี้หนึ่งทุ่มค่ะ ฝนซาลงไปเยอะละ ข้างหน้าตรงรถดำๆนู่นเป็นทะเลสาบ แล้วฝั่งตรงข้ามนู้นจะเป็นฮัลสตัทห่างจากที่นี่ประมาณสี่กิโล บ้านพักก็ ทำเลดีอ่ะ อันนี้ก็ติดภูเขาเลย มีรถไฟมาถึงด้วย เดี๋ยวคราวหน้ามาต้องมารถไฟ เดินจากที่พักมาหนึ่งนาทีค่ะ ฝนยังตกนิดๆ แต่บรรยากาศนี้แบบไม่ผิดหวังเลยอ่ะ มันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามฮัลสตัทนะ แต่สวยไม่แพ้กันน่ะ เออ ตัดสินใจถูกที่เลือกตรงนี้ ตรงนู้นนะคือที่พัก ดู สามร้อยหกสิบ องศาวิว มีเรือตรงนั้นออก ไปฝั่งฮัลสตัทด้วย ประมาณ หกถึงแปด ยูโร
เก็บบรรยากาศนิดนึงนะ เพราะว่าหลังฝนตกแบบนี้เราจะได้เมฆแบบนี้ ซึ่งหาได้ค่อนข้างยาก ต้องรีบเก็บค่ะ สวย
การเดินทางมาที่นี่มาด้วยรถไฟได้นะคะ ตึกเหลืองๆน้ำตาลที่สูงที่สุดนั่นคือที่พักของเรา นี่ฝั่งโอเบิร์นทาวน์นะคะ คือฝั่งฮัลสตัทว่าสวยแล้วตรงนี้ก็สวยนะ เดี๋ยว คงจะพรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวต้องไปเปรียบเทียบดูว่า ฮัลสตัทมันจะสวยกว่าฝั่งนี้ยังไง อันนี้บรรยากาศรอบๆ สามร้อยหกสิบ องศา รีสอร์ทเปิดยังไม่หมดนะคะ เพราะว่าติดโคโรนา คือน้ำมันใสมากตอนนี้หกโมงกว่านะ ใสเห็นเงาต้นไม้เลย เห็นปลาด้วย เมื่อกี้เห็นปลามันไปละ ใสเป็นกระจกเลยอะน้ำอะ โอ้ นุ่นปลากระโดดอยู่ตรงนู้น ตอนนี้สองเกือบสองทุ่มละ ต้มโจ๊กกิน ร้อนๆหน่อย มีเครื่องและอุปกรณ์ให้หมดที่นี่แต่โจ๊กซื้อมาเองนะ ตอนนี้ประมาณแปดโมงเช้า วันนี้ฟ้าแจ่มใสไม่มีฝน วันนี้มีแดดค่ะ สิบสององศาตอนนี้ ฝั่งนี้คือฮัลสตัทนะที่มองเห็นไกลๆนู่นเดี๋ยวจะไป เสียงรถไฟกำลังมา น้ำอย่างใสเลยอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นวิวตอนพลบค่ำของคืนวันที่ สิบสอง นะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ คืนนี้มีเซอร์ไพรส์ค่ะ คือมี เอ่อ วงดนตรีชื่อวงแก๊งสตาร์มาเล่นให้ชมกลางน้ำนะคะ ไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไง ซึ่งไม่คาดคิดว่า เออ มันจะมีมาก่อนนะคะ เซอร์ไพรส์มาก
ฟ้าแจ่มมากวันนี้อากาศ ไม่มีฝนเลยค่ะ
เตรียมตัวเดินทางกลับบ้านค่ะ
ชายแดน austria กับเยอรมันค่ะ ถ้าเข้ามาต้องซื้อตั๋วค่าเหยียบแผ่นดินเขาด้วยนะ เราซื้อไปแล้วประมาณสิบออย
ซื้อได้ตรงปั๊มน้ำมันนะคะ
เนี่ยค่ะ
การท่องเที่ยวในตัวเมืองฮัลสตัทติดตามชมได้ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ